ทางต่ำๆเลยปลาดุก ทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและรับชม มื้อนี้เราก็ออกมาหน้านะมื้อนี้ มาเบิ่งเขาไทยตะกร้ามื้อนี้ ให้อันพ่อมามาไทยตะกร้าให้
แบบนั้นนะ
พอดีเราออกมาแต่ป่าก็แวะมาหน้านะเอาปลามาอันอันน่ะสู่เขากิน
สั่น
แต่ว่ามาจะเขากินข้าวแล้วกินข้าวแล้วบ่
กินตำมะฮุ่ง
ตำบักหุ่ง
อืม
อันนี้ก็หลับอยู่
เด็กเขาจงมามีเจ้าอยู่เฮอนะเขาจะกินแล้วบ่
เอา ปลาดุกมาเมื่อนี้ เอามาสี่โตมากิน มาจาม แตงโมกำลังดังไฟ
เขาจงให้เจ้าเฮอมันกินละ
ช่วงนี้พักเที่ยงพอดี ผมมาเมื่อเมื่อบาทละ
มาจงลูก
มาส่งลูกสาว
ลูกให้มันมานำมัน
ยังนะบ่ ยังผ่อนนอนโคโลอยู่หัน หน้าใส่หมกนะ
ตามมาแป๊บซี่แล้ว
มาดีดู
สบายดี
นี่คือ <laughs> คือบ่พอใจนี่สบายดีกะ
โดยานจะไปซื้อมือเลย เจ้าว่าเลย
มีอยู่
คือเฮ็ดเวียกสาเท่ามา บ่
เดี๋ยว
แต่สามวันนี้ได้อันไทยได้สองหอบหนึง
สามข้อง
อ่ะโก้ย
ไทยแล้วก็เอ็ด
รูปแล้วพอมาเฮ็ดเวียกนี่
พักไทยแล้วก็พัก
ไทยได้สามข้องหนึง
โย่ไทยแต่ชื่อนี่
ตกไห้นี่คือเก่าแต่ก่อนว่าจะลงไป ตกอยู่ไห้ลุม อันนี้ก็เขาลุ่งเขาก็ไทยตะกาคือกัน ไทยก็เอาไปแปลงใหม่ใส่จานใหม่ เออกำลังสิถามว่าถือไปยังติบเขานะ กูคือว่าติบเขาได้
เยอะเข้าแห้งแล้วนะ
ปลา สี่โตเอามาหา เห็นไหมจามพินบ่เฮ้ย
เอ้ยจามเอา
จามเอา มาปีกปลาดุกกินก่อนบัดนี้
หอน
จามปลาดุก ยังเกลือบ่นี่
ดูก็ตั้งนอก ดูตรงยาง
มาสิเขากินเขาแล้วโอ้ยอุกอังแล้วบ่มีคนกินปลาดุกนำบัดนี้ ผมมากับบ่กินละ
เคยยานมูกินน้ำแล้วอ๋อรัดในนั้นนะ
ผมมากับบ่กินแล้ว
ยานมูกินน้ำแล้วคนในนั้นนะ
ขล่ำผมมา
ขอรัดโหลด
ฮ้อนฮ้อน
ขาดแต่บีชุกดอกหน้าเอ้ย
มันยังริบอยู่ซื้อได้ปะ ปลาถึงวิชุ เอาแต่ไผ่ก็
ฝนตกแห้งแล้วอยู่ป่าเนาะ
แห้งเมื่อคืนนี่
คืนมีแห้งเนาะบ้านเฮาพ่อตะเป็นลาย
ป๊อดเป็นโทมมันอยู่คืนนี้นะ
เป็นฮือเป็นฮือ
ว้าบอยู่พูนะน้ำไหลท่าทาดเลย อยู่ป่านะ
ทำเป็นน้ำไม้ดีอยู่ตรงนี้ป้าคน ยึดมันไปอยู่ก็
ปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่ๆ
คนมาหัวจัง
อืมปลาตัวนี้มัน เน่าเลยได้ปลาตัวนั้นได้ มันตายได้ตัวเดียวนะ กลัวให้มันแหม โอ้ ทางต่ำๆเลยปลาดุก มันนานสุก
เอา เอา
เอาน้ำ
เอาเถอะ
เอา
มากินนี่ค่ะ
หมดแล้วบ่
ยัง เอา
เออ
โอ้ย
เขาหลอกประตูนะ
ล็อกเหรอ
เออสุกแล้วปิ้งปลานี่กะ
ปลาจะได้แห้งตรงฮ้อนแดด
อ่า
เออย่างนั้นรุ่นนั้นแล้วเนาะรุ่นนั้นใช้เยอะอาข้าว รุ่นเป็นกาคนนะ รุ่นนี้
เลิกแล้วค่ะ
มันสภาพเลยก็น้องเนาะเป็นนั่น คือแป๊บซี่
มกเอ้ย
อืมตุกนะมันแตะล่ะ
มกเอ้ย กินว่าปิ้งปลาดุกนี่
เยอะก็ลงมา มีลงมาแล้ว
มก มกเอ้ย กินมาปิ้งปลาดุก
โอนเยอะบดูโอน เอาก็เจียวนี่เลย
มาบังรูปปิ้งปลาดุกนะ
เสื้อผ้านะ
มาพ่อมา
ตัดแป้ง
ค่ะ มันกูพูดทีนะพวกเอา
อืม
จะมาเชียว
เออไปเยอะมามี
ง่วงกระปอ
มาครับน้ำ
เบิ้งพวกนะ
อ้าวเขาอิ่มแล้วเขาก็จะเอามาจ้ะ เขาก็จะกิน
อิ่มแล้ว อืม
กินด้วย
หิว เราหากำลังยินดำหน้า
เอาอยู่บนเตียง เอาเรือบ่
มักมี่ แม่ยายซีแล้วมามักมักมี่
แล้วละ แล้วมาเลย
มันก็ว่า
อุ้ยนั่งมี ยังยังไม่เป็น
กินมาพม่าเป็นป้านะ
เจ้าว่าหลักละ
เวลาไปกินงอกนะฮะ
งอกแล้วเด้งอกแต่หึงละ
เอาละ
อืม
กาบีอิ่มเลยยังเอิญนะกะไม่กะว่ามันเมิด
กะกินมีเวิร์ด
พม่าว่ะรักอาย ตอนนี้มันเน่ากินไป
เนา
อืมตัวเดียวกัน
ไว้ ไว้ก็ได้
เจอนะ ไม่กะไม่เห็นได้ขึ้น
ชุกจุบเจอปะนะ
พี่วายได้ขึ้นมันยังมีขึ้นนะ
โอ้โห
ยังมีเหลืออยู่
พี่วายก็จะว่าได้ขึ้น แม้มันเบี้ยวขึ้น
ตำก็กำหุ่งกินนี่จะเนี่ยคักแล้วเนาะบิงตำหุ่งเนี่ย
มันก็ว่าคือซื้อแล้ว
เดี๋ยวอยากกินก่อน
มาจาก็ดอก
เนื้อเขามีบ่คือท่า
บอลจะปลาดุกมาปิ้งกิน ต้นแต่แรกว่าพม่าไทยหน้ามันนะ
แล้วเป็นเพราะ
หน้าหายเดียวมันจะบเลี้ยวอะเคย อ่ะตื่นละ ตื่นละ เยอะแน่
กินไม่ได้อีลานะ
เด็กหน่อยกินบ่ได้เด็กหน่อย อืม เด็กหน่อยกินอันนี้
อันนี้ก็ไม่ได้
ได้นั่นแหละ
กินได้แต่น้ำ
อ้าวเงินให้น้องเนี่ยฮะ อยากกินนะเยอะแน่
น่ะกินน้ำก่อน กินน้ำน้ำเมะก่อนแล้วยังกินอันน้ำเป๊ปซี่นี่ น่ะจอกอยู่น้ำเมะพวก
กินข้าวแล้วก็บาพม่าลงมาไทย ดูดน้ำใส่เลยนะสิ อันนั้นเลยตกกาแล้วก็ ใส่น้ำเลย มันงัดบ่พ่อมา มันงัดบ่
ห้า
ปั๊บปั๊บเลิกโคตรไทยตะกานะ
ฮะ
หากมันยางเลิกมันลกยาก
รับเลิกกว่าไม่ห้าม
อืมเบิ่งดูดน้ำขึ้นมาในน้ำพายกับบกลงลายเติบเลยได้นะ จะกัด แห้งบ่จัก เบิ่งในกระบกลงลายเติบได้น้ำ ทรายมันแตกหมดละทรายนี่ ขาดจากแล้วล่ะ น้ำกันลายเลย สิเมื่อไรบ่ มาหนึ่งเข่าบ่
อืม โอ๊ย
เริ่มค่ำแล้วนะ อัน ปีแล้วในการเรือลายปีนี้ก็คือตกเพิ่มเป็นซองสอบล่ะ มันจะบุญละลายเรือลายกว่าเก่าบ่
เอ๊ะ เอ๊ะมันพูดมาเอ๊ะมันพูดมา
ยกขึ้นแน่
เอ๊ะมาละ ไม่ได้กับข้าวจะที่คนรายงานนี่
ดินมันหนามมันกำลังเหนียวหนามมันบ่หอด
น้ำถูกเอาเนื้อนี่นะละลง ลงมาที่
หนามในพ่อแล้วนะ ไป ปิดจักก่อน โอ้ บกลายแต่ แมนสูบอีกนี่ได้ป้าเลยแล้วนี่ขึ้นแซ่ว แต่มันสูบอีกจักหน่อยนี่เก็บปลาได้เลยนี่ รอบหน้ามาสูบใส่ตะกร้านี่ก็คันฝนบ่ตกก็อาจจะเอาให้มันแห้งเลยพอดีได้เก็บปลา ส่วนหมกกับแตงโมพากันเมื่อแล้วนะเมื่อหนึ่งเข่าถาแต่เฮือนพอ เริ่มค่ำแล้วตอนนี้ก็สี่โมงกว่า แต่แดดยังร้อนอยู่ได้ แล้วแล้วบัดนี้
แล้วก็เอพีซอยมูนะ
เราเห็นยัง มีแต่มื้ออื่นมาอันตกกานี่ มื้อนี้มาไถขาดไว้ แม่แตงโมเอาขาวลงไปแซ่อยู่ ค่ำแล้วนะบัดนี้ สิได้เมื่อแล้วบ่าวผมมาก็ลงไปเอาจักรขึ้นมาเอารถไถลงไปเอา เอาจักรสายยาง มื้ออื่นก็มาตกกา มื้ออื่นยังมาหว่านมื้อนี้แซ่ข้าวปูไว้ก่อน ส่วนเขาลุงเขาหว่านเลย หว่านแห้งเลย เบิ่งปลานะ มันขึ้นมาพี่ปลาซิ่วส่วนลาย เบิ่งพายนี่ก่อนเขาดูดพายนี่นะ พายเทิงนี่ดูดปีนี่นะ น้ำยังโบราณอยู่